สบายดีพี่น้อง
สบายดีพี่น้องสบายดี มามาพี่น้อง
เพียนอ้นกระยาพี่น้องเอ้ยเพราะว่าเอามาพี่เลยจานจานจาน
ฮะ
เอาตับไปใกล้ลูกเออเฮ็ด
มันบ่กิน
อย่างนั้นบอกมันบ่กินข่อยป้อนมันมันบ่กินจังว่ามันบ่สบาย
ไข่ บ่สบายพี่น้องเป็นหวัดกินพอหน่อยครับหนึ่งเอ้
ออโต้ กินคำหนึ่งคำที่สองมันคาย
ย อย่ามันเดี๋ยวมันก็จะกิน สบายดีเด้อพี่น้อง
เตะเพิ่นอยากเข้าพี่น้องเอ้ย
นี่แหละพี่น้องเอ้ยอาหารก็ตำถั่วแล้วก็ปิ้งเอื้อเพิ่นปิ้งให้
ปิ้งตับ
ให้เพิ่นซื้อปิ้งตับให้แล้วเพิ่นปิ้งให้อีกแล้วก็เอื้อเมี้ยนให้ร้านเพิ่น ป้อนลูกป้อนละน้องลูกมึงเด้อวะ ป้อนแล้วมันจะบ่ป้อน
หาเฮ็ดหยังในนั้นหลับตา
คำหนึ่งบ่กินเนาะ
กินยาเลย
ไปเอากินคำหนึ่งมันอยู่ท้องลูก อย่างนอนเลยนะ
มื้อเช้านี่มื้อเว้นนี่ข่อยป้อนมื้อเช้านี่ก็กินประมาณบักสองคำนี่ละ คายทิ่ม มื้อเว้นนี่ก็กินคำหนึ่งคำที่สองก็คายทิ่ม
นอนท้อง
มีแต่หมออ้ายนะฮอด สี่ทุ่มแล้วปลุกมากินยา
ฝนตกนะนั่งอยู่ความ นั่งอยู่แล้ว ผมมีข่าวแล้วพอข่าวแล้วไป ตำถั่วไปหน่อยกินตับ เอา เอาเลย เอา อืม
น้องมอนน่ะกินแล้วน้องมอน
อืม
คันว่ามื้ออื่นเพิ่นไข้แน่คิงเย็นแน่ล่ะก็สิให้ไปโรงเรียนมื้ออื่น ถ้าว่าบ่อันนั้นนั่นแหละสิ ให้หยุดเลยละวันจันทร์เพิ่นจึงไป เพราะว่ายังไอยังขี้มูกไหลอยู่ไปกะ
อืม
อืม ฮะเพิ่น
โอ้สบายเลยโต
เฮ็ดหยังนะเพิ่นอยากหายแล้วนะ
อืม
อืม
อ๋อยืนอยู่ลูกอะไรพี่
เฮ็ดลูกบ่เฮ็ดโนโนหันเด้หันเด้
อ๋อ พอจะกินข้าวไปแล้วเลย แต่พอกินข้าวแล้วก็ หมดไปมาไปแม่ หมด เล็ก
แนวกินก็กินแบบนี้แหละกินแบบง่ายๆพี่น้องมีอะไรก็กิน ตำหมักถั่วปิ้งตับแล้วก็แล้ว อ้นก็ยังกินอันทอดไข่ฮั่นทอดไข่ ป้อนเด็กๆให้เด็กๆกินแต่เช้าพู้นแหละ แล้วก็มากินกับตำแล้วก็แล้วเลยพี่น้องก็กินตะเว็นกับน้องบอล
โอ้จุกข่อยทั้ง
น้องบอลก็เพิ่นบ่แม่นเพิ่นกินข้าวกับอันน้าบ่าวน้าสาวเพิ่นติ แล้วอันนางอินกับ บ่าวตาทำมาพากันดังไฟ นึ่งข้าวทอดไข่ดาวกินอีก บางครั้ง
จุกข่อยเอาซื้อ จับเอ็นไม้หนึ่งสองไม้พามากิน เรียกมากเรียนจะเรียกอีก เปิดที่ได้เงิน อัน นักเบาเบาบ่สูนบ่ได้เรียก ยำนักก็ได้ยำเบาก็เบาเรียก ยำเครื่องบ่มา มายำเครื่องมานี่ปั้นข้าวนะครับ ไปเอาเครื่องแน่ไปเอาเครื่องแน่ก็ไปไปละ
คันเว้าหลายคันคันสิเว้าหลายมันก็จักสิว่าจั่งใดเนาะพี่น้องเนาะ เว้าพื้นคันสิเว้าพื้นน้องพื้นนุ่ง เว้าไปมันก็เป็นดราม่า เออ เอฟ ซี ก็ มาด่าน้องเว้าให้น้องแบบซี้นะ เออ เฮาก็เออเฮาก็บ่ดีใจเป็นหยังประมาณนี้เนาะพี่น้อง
เอา
แต่ คันว่าสิคิดไปอีกมุมมองหนึ่งเนาะ
มา มาดีนะตกนะเอ้ย
คิดไปอีกมุมมองหนึ่งสิ่งที่ เอฟ ซี เพิ่นเว้าก็เออ มันก็แม่นเนาะที่ เอฟ ซี เพิ่นตักเตือนหั้นนะแบบเพิ่นบ่ได้ด่าว่าซั่นซะ เพิ่นบ่ได้ด่าบ่ได้อิหยังเฮาว่าซี้นะเพิ่นเข้ามาคอมเมนต์แบบว่าเออ เตือนสติหรือว่าบอกเออบอกทิศทาง
เอามือ
เออ
เอา
มันมีแต่แนวเป็นจักสิให้ว่าแนวใดคือตาถ่ำกับพี่น้องเอ้ย ไปเฮ็ดเวียกครั้งแรกพี่น้องทำอิฐเนาะข้อยสิเว้าให้ฟัง ไปตอนเช้าก็ย่างหัว ขากลับมาก็ย่างหัว เออ มันแบบมันมีแนวเป็นใส่อะนะแต่มันเป็นหยัง อัน พอได้เฮ็ดเวียกแล้วเบิ่ง ยังบ่ทันได้พอว่าฮอดเดือนส่ำนั้นเนาะคือว่า ได้เดือนปลายนี่แหละเดือน บ่สิบปลายมื้อบ่หรือซาวปลายมื้อนี่แหละ ถัดว่า
เอานะตกมันแรงนะ
ตีนเปื่อย
นี่นะขออยากจะตกนะ
ตีนเปื่อย
โตอย่าลิ้นนะ
ตีนเปื่อยแต่ว่าดีเซาแล้วบ่ เพราะว่าเห็นมื้อนั้นน่ะใส่ยากันอยู่ทายากันอยู่ คือว่ามันแห้งเข้าแน่แล้ว เออ หักมันหักลามลามจากโปรตีนไปใส่นิ้วชี้ อันเว้าพื้นอันบาดนะ บ่รู้มันเป็นหยัง แต่กี้มันเป็นแต่สดใส่ในโปรตีนนั้น นี่มันลามไปใส่นิ้วอื่นแล้ว อย่ามันอย่ามัน
มันเจ็บขึ้นมาขึ้นนะว่าตันพื้นต้มเฮ้ย
โอ้ยออโต้ ดื้ออะไรนะ มันยังมันนี่หาเฮ็ดตั้งล่มกะขี่บัดนี้ ดื้อหลาย หน้าผากเคี้ยวงงๆอยู่หัวฟาดพื้นเมื่อวานนี่ ออโต้ก็ได้ มันแบบมันดื้อบ่อยู่ซื่อๆตัวเองเฮ็ดเอง ฟาดพื้นโลดด้านเคี้ยวยงๆซะ มันย่านเป็นน้ำมันมันไข่ย้อนอันนั้นแหละย้อนมันนั่นบ่ฟาดพื้นนั่นแหละ
อย่าเฮ็ดลูกฮะ
อย่าเฮ็ดสิเฮ็ดอิหยังไงนี่ค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวบอกกินข้าวมา
อย่าเฮ็ดลูกโน
นี่ เอาไว้หัวซักลงมา มันจะมันขามไหมมันจะขามนี่มันจะขามนี่
โอ้เจ็บ ดื้อ
อันนี้บอกคนไข่ฮะบ้าอันนี้บอกคนไข่อะ แมลงนุ่งเสือชิ้นน้าให้ในมือแรง
อืม บ่เจ็บแล้วบ่แล้วเนาะมึงดื้อ ฮะ
ทุทุ
ทุ
ทุทุทุ บ่บ่บ่นะบอกว่าทุ คุณยาดู
ทุก่อนทุก่อน
เอาอย่างอื่นเลยทุ
ทุ
ทุ ทุ ทุ สู้กับไปเลย ดื้อไป
ส่วนมากหัน มักอันนั้นพี่น้องออโต้นี่ แบบสมองเลอะเลือนนะคล้ายๆแบบนี้เลย <laughs> คันสิว่าเด็กน้อยบ่อันเต็มก็จักสิว่าแนวใดเนาะพี่น้องเนาะ
มึนมึนอะไรกว่า
แบบแบบเออแบบหัวฟาดพื้นแบบบ่ได้ใจก็ให้กาก
มึน ยาเห็ดลาย
ๆอืม
ตู้ดูลูกตู้ตู้ให้พอมึงดู ไป พอจะเมื่อยหรอกบ๊ายบายจันบ๊ายบายบ๊ายบาย
เออข้อยได้ยินแต่ถามว่าว่าเงินเฮ็ดเวียกให้ยังอยู่นะ
ฮะ
ยังว่ะ
เขาให้มันหมดบะ
จังว่า มันว่ายังอยู่ว่ะ
ว่าตัดมาให้หมดบอลด้วยเลย
มันว่าว่าเงินที่ไปเอานี่มันเงินเดือนที่แล้วมันเว้าค่ะ เงินเดือนนี้เงินที่มันเฮ็ด
เงินเงินยังเงินที่แล้วคือว่า
นั่นแหละ
คือว่ามันเบิกหมดแพงเบิกหมดโตอันนั้นเลยเอามากินเลย โตอันนั้นเลย บ่เหลือนะหมดแล้วนะ เนาะ ของตัวเบิกมากินเนี่ยตัวนึงอะเขาให้เบิกหมดเลย
คันว่ากลับไปเฮ็ดเวียกก็ จักสิว่าคันตั้งใจให้แบบว่าความหมายของข้อยอยากให้แบบว่า ให้เจ้าถามแบบทั้งผัวทั้งเมียให้เขาบ่เอาบ่
บ่เอาดอกเอาแต่ผู้ชาย
เอาแต่ผู้ชายแบบย้านว่า
พอยัง เจ้าจะเอาหรือบ่เอาออกของเขา ว่าจะว่าจะออกบอกเขาแล้วบอกว่าออกมันเขา บอกเขาบอกเขา
มันยังเว้าอยู่ว่าเจ็บตีนมันเว้า
ไปเบิ้งไปตามให้ไปตามหัวหน้าให้
บางทีหลับตาย่างไปแล้วก็หลับตาแล้วก็ ตำมาซะผาเรือนน่ะ ไห้พี่น้องเอ้ย บางทีก็หมุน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 แล้วก็วินแล้วก็เซบัดนี้ ตำมาผาเรือนแล้วก็ไห้ คันสิว่าสมองเคลื่อนมันแหละ เอาไปแล้วพี่น้องเอ้ยคลิปนี้ก็ได้พ้อกันคลิปหน้าบา
บาย
ย
บาย
บาย
บาย บาย